ครับสวัสดีครับ ผมบูมจากแผนก support นะครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัว Remote IR Controller นะครับตัวนี้จะเปรียบเสมือนเป็นตัวสั่งรีโมทแอร์รีโมททีวีรีโมทอะไรก็ได้ที่ใช้กับคลื่นสัญญาณ IR นะครับโอเค ทีนี้การใช้งานของมันก็คือเพิ่มไปอุปกรณ์แล้วก็setting รีโมทจากในตัวอุปกรณ์ของมันนะครับ ตัวของมันเนี่ยสามารถเพิ่มอุปกรณ์กี่ตัวก็ได้ หมายถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ากี่ตัวก็ได้ แต่ว่าต้องอยู่ในละแวกในตัวมันเนี่ยไม่เกินสัก 10 เมตร หรือห้ามไม่เกิน 6 เมตรไม่เกิน 6 เมตรนะครับ จากตัวมันในระยะ 6 เมตรเนี่ยสามารถสั่งกี่อย่างก็ได้ครับ แต่ไม่สามารถสั่งข้ามห้องได้นะครับ มันเปรียบเสมือนเป็นรีโมทเลยทีนี้วิธีการใช้งานของมันนะครับ เสียบปลั๊กที่อุปกรณ์นะครับ แล้วมันจะปล่อยสัญญาณ pairing มาอัตโนมัติครับผม โอเค วิธีการ pairing มันนะครับ มาที่แอป HeyPLT ครับ กดรูปบวกด้านบนครับ add device ครับแล้วมันจะขึ้น auto scan ด้านบนนะครับเรากด add ได้เลยเช็ค Wi-Fi เช็ครหัส Wi-Fi เรียบร้อยแล้วก็ add มันนะครับ ขั้นตอนนี้จะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตหน้างานนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่โอเค พอเสร็จเส้นปุ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้าแอปมา อันนี้ที่มันขึ้นแจ้งเตือนเพราะว่า Wi-Fi บางทีมันมามาหายหายๆนะครับ อุปกรณ์หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อที่หลังได้นะครับ จากด้านบนนี้เปลี่ยนชื่อ อาจจะเป็นอุปกรณ์ของห้องใครห้องนอนใครก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ส่วนต่อมาวิธีการเพิ่มรีโมทนะครับกดคลิกเข้าไปที่ตัวมัน โอเค กด add ครับเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนมีตั้งแต่ทีวีAndroid Box Air พัดลม light อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องบันทึกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจโอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเพิ่มแอร์นะครับ แอร์จะเป็นยี่ห้อ Haier ครับเพิ่มแอร์ อันนี้มี 2 อย่างก็คือQuick Match ก็คือเป็นการ Learning Auto นะครับ มันจะหาคลื่นสัญญาณให้เองนะครับ ส่วน Learn Match ก็คือเป็นการ Learn เป็นปุ่มรีโมท ก็คือเราต้องใช้รีโมทในการนำนะครับ เราต้องใช้รีโมทในการนำ แล้วมันจะ Copy ช่องสัญญาณรีโมทช่องสัญญาณของรีโมทนั้น มาเป็นปุ่มนั้นๆ ในตัวที่เรา setting ไปเดี๋ยวผมลองกดเข้าไป มันจะเป็นประมาณนี้มันมีอยู่ทั้งหมดปุ่มประมาณ1 2 3 4 5 ปุ่มเราอยากจะเลือกว่าอันไหน learning เป็นปุ่มไหนเราก็ setting learning เองได้ อันนี้ก็คือแบบ manual แต่ถ้าเป็นแบบ auto นะครับ ถ้าเป็นแบบ auto จะเลือกว่า Q Mat ครับ โอเค หน้านี้คือเขาจะถามหา รหัสยี่ห้อของตัวอุปกรณ์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ผมเขียนไปว่า Haier โอเค เลือก Haier ทีนี้เป็นคนสั่งปุ่ม พอกดปุ๊บ ตัวอุปกรณ์จะปล่อยสัญญาณออกมา ถ้าสัญญาณที่ปล่อยออกมาแล้ว trig กับแอร์นะครับ แอร์มันก็จะทำงาน เดี๋ยวผมให้ดูแอร์เดี๋ยวผมระหว่างนี้ผมลองกดจากทีวีจากแท็บเล็ตนะครับ เอ้ย iPad นะครับ โอเค ส่วนต่อมา Other One นะครับผม ถ้าสมมติในกรณีที่ กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลองเช็คว่าตัวอุปกรณ์อยู่ในระยะสัญญาณของตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือถ้ากดแล้ว ตัวเครื่องไม่ทำงานตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ทำงาน ให้กดคำว่า another one นะครับ ก็คือการข้ามสัญญาณ มันจะมีช่องสัญญาณให้เลือก เลือกจนกว่าสมมุติว่าผมไม่เจอผมก็กดถัดไป แล้วก็กดปุ๊บไม่เจออีกก็กดถัดไป กดจนกว่ามันจะเจอ ถ้ามันเจอเครื่องไฟฟ้าก็จะร้องนะครับ มันก็จะทำงานตอบสนอง ทีนี้ก็กด Can Control ครับ ต่อมาหาอุณหภูมิ เมื่อกี้เป็นปุ่ม power นะครับ อันนี้เป็นปุ่มอุณหภูมิ เจอเหมือนกันก็กดไปดำเนินการต่อไป ปึ๊บ ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินเสียงแอร์ไหม นะครับ อันนี้เขาสร้างรีโมทมาให้แล้ว เราก็ลองกดสั่งดู โอเค เมื่อกี้คือเปิดปิดอันนี้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็กดดำเนินการต่อไป ทีนี้แอร์มันเป็นคำสั่งปุ่ม มันเพิ่มปุ่มมาให้แล้ว ทีนี้เราก็จะสร้างปุ่มอย่างเช่น ห้องAir Living Room ละกัน ถ้าเขียนถูกเขียนผิดขออภัยนะครับ โอเค พอเพิ่มมาปุ๊บก็จะอยู่หน้าหลักอย่างนี้ ก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็ สั่งงานไปได้เลย แต่ว่า ตัวอุปกรณ์ต้องอยู่ในระยะของตัวสัญญาณของ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อย่างนี้ผมกดเปิดเดี๋ยวผมจะกดเปิด อาจจะ delay นิดนึงครับ เพราะว่าตรงนี้ Wi-Fi มันค่อนข้าง drop เปลี่ยนอุณหภูมิ ถ้าดูจากหน้าจอดิจิตอลของตัวแอร์ครับ ไม่รู้ว่าในคลิปเห็นไหม ตอนนี้ผมปรับเป็น 20เดี๋ยวผมจะปรับเป็น 18 แล้วก็เบื้องต้นก็คือสามารถปรับโหมดได้ จะเป็นโหมดพัดลมอย่างเดียว โหมดทำความเย็น โหมดอะไรก็ว่าไป พัดลมก็ปรับได้ จะเป็นไปตามคล้ายๆกับรีโมทเลยนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันยังมีไม่ครบ จะมีแค่เฉพาะใช้งานอย่างเดียวนะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บก็กดออก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ถ้าจะเพิ่มอย่างอันนี้เข้ามาในโปรแกรมเข้ามาในอุปกรณ์ ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ ก็เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในละแวกไม่เกิน 6 เมตรนะครับ ทีวีอะไรก็ว่าไปนะครับ มันก็จะพอหลังจากกดมาปุ๊บ มันก็จะมียี่ห้อให้เลือก อย่างเช่น ซัมซุง อันนี้ซัมซุงก็มี LG มีไหมLG มี Hisense มีไหมHisense มีนะครับ โอเค ทีนี้ก็สำหรับตัวอุปกรณ์ตัว Remote IR Controller ก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าสามารถเอาไป adapt กับอย่างอื่นได้ อย่างเช่นเปิดไฟหรือเดินผ่านเซ็นเซอร์ motion แล้วตัวแอร์เปิด อะไรประมาณนี้ก็ต้องไปตั้งในหัวข้อ automation ครับ โอเค ตัวอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ